สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอติ่งน้อยอ่านไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับดวงความรักรายสัปดาห์นะคะ กรอบการทำนายสัปดาห์นี้ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคมนะคะ เช็คดวงล่วงหน้ากัน จะได้ตั้งรับได้ทันนะคะ วันนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ก็ต้องพูดเหมือนเช่นทุกครั้งนะคะ ว่าเป็นการเอ่อเปิดไพ่โดยรวม อ่านคำทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง ให้ดูเป็นแนวทางก็พอนะคะ อาจจะเพราะมันจะไม่ได้ครอบคลุมทุกคนนะคะ โอเค เราจะเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ หยิบไพ่คนโสดไว้ให้แล้ว เอ่อ สิบใบนะคะ ก็หลังจากนี้ค่อยเป็นคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุย โอเค คนโสด เอ่อ ใบแรกเลยนะคะ สิบเหรียญ สิบเหรียญ แล้วก็มีราชินีถ้วยนะคะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดไม้ เอ่อ เจ็ดดาบ The Lovers นะคะ ไพ่คู่รัก แล้วก็สองไม้เท้า ราชาถ้วย เอ่อ Temperance แล้วก็หนึ่งเหรียญ แล้วก็ไพ่สังฆราช ไพ่พระนะคะ เอ่อ ดู ดูโดยรวมแล้วนะคะ พอมีไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ย มีเรื่องความรัก ความรู้สึก เกี่ยวกับความรัก เรื่องของเรากับอีกคนนึง หรือกับอีกหลายคนก็ตามแต่สำหรับบางคนนะคะ มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้วนะคะ แล้วเจ็ดดาบเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นความรักที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ น่าจะเป็นการแอบรัก แอบชอบ แต่ทีเนี้ยมันมีสิบเหรียญ มองว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนะคะ ค่อนข้างที่จะจะเหมือนกับว่าเราจะซีเรียสหน่อย คือถ้าสมมุติว่าเราจะแสดงออกเนี่ย นั่นหมายความว่าเราต้องรู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ สิบเหรียญมันเหมือนกับเราจริงจังนะ เราจริงจัง แล้วก็ เจ็ดเหรียญนี่บ่งบอกว่าเราอาจจะชอบมานานแล้วล่ะ มาพักใหญ่ๆแล้ว เออ มานานแล้วเพียงแต่ว่าราชินีถ้วยต้องบอกว่าเราไม่กล้าหรอก เราไม่กล้าเราได้แต่แอบนะคะ ราชินีถ้วยเนี่ยไม่กล้า แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความวิตกกังวลหลายสิ่งหลายอย่าง กลัวว่าถ้าแสดงออกไปแล้วเขาเขาจะเป็นยังไง เขาจะมีปฏิกิริยายังไง เราจะผิดหวังไหม อะไรคิดมากไปสารพัดแหละ แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงดี แต่แอบชอบแน่นอนนะคะ เอ่อ The Lover นี่ตัดสินใจไม่ได้ <laughs> อยากตัดสินใจแต่ไม่กล้า ไม่รู้จะทำยังไง สองไม้เท้าคนที่เข้ามา ไม่ใช่คนที่เข้ามา คนที่เราแอบชอบ มองว่าณตอนนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่ประสานงานกันเรื่องงานนะคะ ดีลงานกันอยู่ หรือคนในที่ทำงานเดียวกันนั่นแหละ หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะ ไพ่สองไม้เท้ามันเหมือนเป็นเพื่อน คือก็พูดคุยกันอยู่เรื่อยนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ แต่มองว่ามีความสัมพันธ์ในลักษณะของเพื่อนนะคะ เอ่อ แล้วคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวกรกฎพิจิกมีนนะคะ ธาตุน้ำ หรือเป็นชาวธนู หรือเป็นชาวเมถุนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่มองว่าเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนั่นแหละ เป็น เป็นลักษณะเป็นผู้ใหญ่หน่อย เอ่อ ราชาถ้วยอาจจะเป็น เอ่อ คนที่เคยแต่งงานมาแล้วนะคะ หรือเป็นต่างชาติก็ได้ ลักษณะไพ่ที่มี เอ่อ น่าจะเกี่ยวพันกับต่างชาติก็มีนะคะ ไพ่สังฆราชบางทีก็มีความหมายถึงต่างชาติได้เหมือนกันนะคะ กับราชาถ้วย อันนี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็ Temperance เนี่ยต้องบอกว่า คือจริงๆตัวคุณเองก็ เออ อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ หรืออาจจะเหมือนกับว่า เอ่อ ที่คุณยังไม่แสดงออก ยังไม่กล้าแสดงออกส่วนหนึ่ง อาจจะยังเหมือนกับว่า เอ่อ ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ ยังอยากจะดูดูไปก่อน ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่า เอ่อ เราอยากจะดูดูไปก่อน เหมือนกับว่าเราก็คุยกันแบบเพื่อนนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่า มันต้องมั่นใจก่อน เพราะว่าคุณ คุณไม่ได้กะจะคบเล่นๆนะคะ คือถ้าตัดสินใจพูดออกไปหรือแสดงอะไรออกไปนี่ก็คือกะคบจริงจังเลย เพราะฉะนั้นก็เลยขอ ขอลองคุยดูก่อน ไพ่ใบนี้หมายถึงการทดลองคุยการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปก่อน แต่เป็นการเรียนรู้ของเราฝ่ายเดียวนึกออกป่ะคะ เป็นการเรียนรู้ของเราฝ่ายเดียว เพราะเรา เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่น่ะ ไม่รู้แหละ แล้วทีนี้ราชาถ้วยอ่ะ มันก็คือจริงๆคนคนนี้ เอ่อ ต้องบอกว่าอาจจะ เอ่อ เขาเป็นคนลักษณะเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจดีอ่อนโยน เพราะฉะนั้น เอ่อ เราก็อาจจะไม่มั่นใจก็ได้ว่า เอ๊ะ เขามีใครอื่นอยู่หรือเปล่านะคะ ไอ้ที่ว่าเป็นพ่อม่ายหรือเป็นม่ายหรือเคยมีครอบครัวมาแล้วบางคนนะคะ สำหรับบางคน เอ่อ เลิกรากันจริงไหม แล้วก็อาจจะต้องการความมั่นใจในจุดนั้นนะคะ ทีนี้สองใบสุดท้าย สองใบสุดท้ายหนึ่งเหรียญ เอ่อ กับไพ่สังฆราช มันเหมือนกับว่า เอ่อ จะบอกว่าไปทางเดียวกันก็ไม่เชิง จะบอกว่า เอ่อ ไปคนละทิศคนละทางก็ไม่เชิงอีกแหละ หนึ่งเหรียญเป็น เป็นเรื่อง เอ่อ เป็นไพ่ของการเริ่มแสดงออกอะค่ะ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะมั่นใจระดับหนึ่ง เริ่มมีการแสดงออกบ้าง แสดงออกให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไง อาจจะไม่ถึงกับแบบว่า โอ้ไปบอกรักอะไร อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแค่การแสดงออกให้เขาพอจะรับรู้บ้างว่า เอ่อ ว่าเราชอบ แต่ทีเนี้ยพอมีไพ่สังฆราชมา อยู่ตรงนี้ด้วย มันก็เหมือนกับว่า เอ่ มันก็ยังเป็นในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่อะค่ะเป็นเหมือนกับว่าอาจจะคุยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามีการแสดงออกมากขึ้นแค่นั้นเอง แล้วเจ็ดเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ จากความเป็นเพื่อนมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นคนรักได้นะคะเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความอดทนหน่อย จริงๆก็ถือว่าโอเคนะคะก็ดูกันไปก่อนเราก็มีโอกาสเรียนรู้ศึกษาเอ่อ ศึกษานิสัยใจคอนะคะหรือหลายสิ่งหลายอย่างช้าๆได้พระเล่มงามเนาะอืมก็แต่ว่ามองว่าชาวกรกฎน่าจะมีการแสดงออกมากขึ้นแล้วล่ะ คงจะมั่นใจพอสมควรแสดงออกมากขึ้นแล้วก็ค่อย ค่อยพัฒนาไปนะคะเพียงแต่ว่าไพ่สังฆราชที่ขึ้นมาจะไม่เร็วเท่าไหร่นะคะ โอเคเดี๋ยวหยิบไพ่สรุปค่ะห้าใบ เจ็ดถ้วยต้องบอกว่าเอ่อน่าจะยังไม่ได้ น่าจะยังไม่ได้ <laughs> ตัดสินใจอะไรนะคะ ไพ่สรุปนะคะ สิบถ้วย เก้าไม้ โอเค เอ่อไพ่สรุปห้าใบนะคะ คือต้องบอกว่า เจ็ดถ้วยเรายังไม่เรายังไม่เลือกนะคะยังเลือกไม่ได้แล้วก็เอ่อถึงแม้ว่าสิบถ้วยเนี่ยสิบถ้วยสิบถ้วยอาจจะเป็นความรู้สึกหลับหวาดระแวงของเรานะคะเก้าไม้เท้านี่หวาดระแวงชัดๆเลยเด็กถือดาบก็เหมือนกันเรามีความรู้สึกเหมือนเรายังไม่มั่นใจ เรายังไม่มั่นใจเรายังไม่กล้าที่จะเอ่อเปิดใจมากมายคือมองว่า หนึ่งเหรียญเนี่ยเราอาจแสดงออกแค่นิดหน่อยนะคะเพราะเก้าไม้มาดักไว้อยู่เป็นไพ่สรุปเนี่ยเก้าไม้ดักไว้ว่าเราอาจจะยังไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้สิสิบถ้วยเนี่ยเราอาจจะยังกังวลอยู่ก็ได้ว่า ตัวเขาอ่ะยังมีครอบครัวอยู่หรือเปล่า เราไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของคนที่เราชอบอยู่ว่าเขากับครอบครัวเป็นยังไงยังยังเป็นยังไงคือสถานการณ์ของเขากับครอบครัวเลยทำให้เรายังไม่กล้าตัดสินใจนะคะแล้วก็เด็กถือดาบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กวนใจเราอยู่ในเรื่องนี้ เรื่องที่เราหวาดระแวงอยู่เพราะฉะนั้นเอ่อ justice ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าทุกอย่างจะลงตัวจริงๆเราก็คงจะยังไม่ยังไม่แสดงออกอะไรนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่ายังไม่ต้องแสดงออกเยอะนะคะเราต้องมั่นใจจริงๆมองด้วยเหตุผลใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะบางที The Lover เนี่ยจะบอกว่าเรามีแนวโน้มจะใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะ แต่ทีนี้ Justice ขึ้นมานี่เอ่อมามามาถ่วงดุลอำนาจกันไว้ว่าให้ใช้เหตุผลด้วยถ้าไม่ลงตัวถ้ามันไม่โอเคไม่ถูกใจเราจริงๆเราก็ยังไม่ต้องแสดงออกอะไรนะคะเฉยๆไปก่อนเอ่อดูใจกันไปก่อนนะคะยังไม่ต้องรีบร้อน ต้องลงตัวจริงๆนะคะถึงจะตัดสินใจ เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เราหวาดระแวงเราก็ต้องรอจนเรามั่นใจก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้คบเล่นๆนะคะเราตั้งใจจะคบจริงๆ โอเคให้กำลังใจคนโสดประมาณนี้นะคะประมาณนี้ ก็ดูไปก่อนก็ดีนะคะ เรายังไม่ต้องรีบร้อนมาก ทีนี้สำหรับคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ พอดียังไม่ได้หยิบไพ่ไว้เดี๋ยวก็หยิบแป๊บเดียว เอ่อสำหรับชาวราศีกรกฎที่มีแฟนนะคะมีคนคบมีคนคุยจะมีไพ่ของเราแล้วก็ไพ่ของเขานะคะ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคมกรอบเวลาคร่าวๆซึ่งอาจจะต่างไปจากนี้นะคะ โอเคจะมีไพ่ของเราไพ่ของเขานะคะ ไพ่ของเราก่อนนะคะ ชาวราศีกรกฎ หนึ่งถึงเจ็ด มีนานะคะ ความรัก ชาวราศีกรกฎ โอเค ทีนี้ไพ่ของเขานะคะ คนที่ชาวกรกฎคบอยู่ โอเคแป๊บนึงค่ะ คนที่ชาวกรกฎคบอยู่นะคะ อย่างละห้าใบนะคะไพ่ของเราได้ ห้าไม้เท้านะคะสองเหรียญ เอ่อสามเหรียญอัศวินเหรียญแล้วก็ห้าเหรียญ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ได้ราชาเหรียญได้หนึ่งไม้เท้านะคะเด็กถือดาบแล้วก็แปดไม้เท้า ราชินีไม้เท้า เอ่อซึ่งเรากับเขาอาจจะสลับกัน ก็ ลองพิจารณาดูนะคะ โอเคแถวบนนะคะเราเราเป็นยังไงบ้าง ห้าไม้เท้า เอ่อ ยัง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 มีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ <laughs> ความรู้สึก มีความสับสนวุ่นวายในใจอยู่บ้าง แล้วก็ มีความลังเลบางสิ่งบางอย่าง ความลังเลบางสิ่งบางอย่างสามเหรียญเนี่ยมันเหมือนกับว่า ก็มีเรื่องอยากจะพูดอยากจะคุยกับแฟนเราเหมือนกันนะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่โอเคอะในความรู้สึกของเรา ห้าเหรียญเราเหมือนเราถูกทิ้งเลย มีแฟนแต่เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราถูกทิ้งแล้วมันเหมือนกับว่า เออมองของเขามันราชินีเอ้ยไม่ใช่ของเขาราชาเหรียญ มันเหมือนกับว่าเขาดูโอเคกว่าเราเลยอะราชาเหรียญแล้วเขามีราชินีไม้เท้าด้วยเอออีกฝ่ายหนึ่งเขาอะคือมันเหมือนมันเป็นไพ่ของระดับผู้บริหารเอาง่ายๆคือด้วยหลายสิ่งหลายอย่างของเขาอาจจะดีกว่าเรานะคะ ฝ่ายเนี้ยซึ่งอาจจะสลับกันนะคะ เอ่อ ฐานะการเงินนะคะการงานดีกว่าราชินีไม้เท้าก็บ่งบอกถึง คือเป็นไพ่ราชากับไพ่ราชินีนะคะแต่ทีนี้ไพ่ของเราเป็นไพ่อัศวินแล้วแถมมีห้าเหรียญซึ่งบ่งบอกถึงความไม่มั่นอกไม่มั่นใจของเราเรามีความรู้สึกเหมือนเราด้อยค่าเราต่ำต้อยแล้วเขาไม่ค่อยสนใจเราประมาณนี้ แต่เขาเวลาที่เขามีให้เราก็ต้องน้อยอยู่แล้วนะคะเพราะว่า ราชาเหรียญเนี่ย เขาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเยอะมากทำงานเยอะมากแล้วเขาก็ มุ่งมั่นเรื่องนั้นหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าสำหรับเขางานมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ราชินีไม้เท้าเหมือนกันราชินีไม้เท้านี่ ทำงานมากมากเหมือนกันเลยเวลาที่จะให้กับคนรักเนี่ยจะไม่เยอะ แต่ทีเนี้ยเอ่อ เดี๋ยวนะคะมีราศีไหนบ้าง ที่อาจจะเกี่ยวพันด้วยกับชาวกรกฎนะคะมีพฤษภกันมังกรหรือเมษสิงห์ธนูนะคะประมาณนี้นะคะคร่าวๆอาจจะมีเมถุนตุลกุมด้วยมีเด็กถือดาบด้วย คุณสองคนอาจจะอายุห่างกันพอสมควรนะคะสำหรับชาวกรกฎบางท่านนะคะอาจจะอายุห่างกันพอสมควรแต่ต้องมีเรื่องของการปรับตัวเข้ามาหากัน ส่วนแปดไม้เท้าเนี่ยแปดไม้เท้านี่บางที ไม่รู้ว่าคบกันนานหรือยังนะคะไม่รู้คบกันนานหรือยังเพราะมันมีไพ่หนึ่งไม้เท้ามีไพ่สองเหรียญมันเหมือนเป็นไพ่เพิ่งเริ่มต้นไม่นานนะคะแล้วมีเด็กถือดาบด้วย ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เริ่มขึ้นนานไหมแปดไม้เท้ามันเหมือนกับว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นอย่างค่อนข้างรวดเร็วการตัดสินใจคบกันก็อาจจะรวดเร็วนะคะหรือจะมองอีกแง่นึงคือฝ่ายเนี้ยเขาพอเริ่มต้นขึ้นแล้วเขาก็หวังคาดหวังว่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะคะเขาก็คาดหวัง แล้วก็ก็ค่อนข้างจริงจังนะค่อนข้างจริงจังมีความรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะคะเพียงแต่ว่า ต้องบอกว่าเด็กถือดาบกับราชาเหรียญเนี่ยนิสัยใจคอของฝั่งเนี้ยเขาจะค่อนข้างดื้อรั้นนะคะเขาจะค่อนข้างดื้อรั้นแล้วก็ การที่คุณจะบอกจะกล่าวอะไรเขาอ่ะ มันจะค่อนข้างยากเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากแล้วก็ คือบางที ถ้าเรามองว่าเขาทำอะไรผิดหรือเขาทำอะไรพลาดเนี่ย เขาจะไม่ยอมรับนะคะมออันนี้อันนี้บอกว่าเป็นข้อเสียของเขานะคะซึ่งเราก็เวลาที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์หรือจะพูดคุยอะไรบางอย่างกับเขาเราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ ส่วนฝั่งของเรานี่พูดยังไม่จบเลย สองเหรียญเราพยายามนะคะพยายามที่อยากจะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ดีๆนะคะแต่ว่ามันก็เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังอยากพูดอยากอยากคุยอยู่เหมือนกันนะคะไพ่สามเหรียญไพ่ของการปรึกษาหารือนะคะว่าเราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ดีจะพัฒนาไปยังไงอะไรยังไงประมาณเนี้ย แต่ทีเนี้ยมีอัศวินเหรียญอยู่ตัวคุณเองคุณก็ไม่ใช่ย่อยนะเรื่องงานเรื่องการคุณคุณก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองอะค่ะพยายามที่จะสร้างตัวเองสร้างฐานะสร้างความมั่นคงไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินอาจจะเพื่อลึกๆอาจจะเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกับเขา ให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเออ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกด้อยค่ามากมายเกินไปนักนะคะแต่ณตอนนี้คุณยังพยายามอย่างหนักอยู่นะคะสองเหรียญกับอัศวินเหรียญบ่งบอกว่าในเรื่องการเงินของคุณสู้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้อยู่แล้วนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมีห้าเหรียญที่เป็นความเศร้าความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างนะคะขึ้นมาด้วย โอเคเดี๋ยวดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยห้าใบค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวราศีกรกฎ สิบดาบนะคะ สี่ไม้เท้า หกไม้เท้าค่ะ The Chariot ราชาไม้เท้านะคะ เอ่อไพ่ถ้วยยังไม่ออกมาเลย บ่งบอกถึงว่าจริงๆเอ่อในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณช่วงนี้มันไม่ได้อ่อนไหวอะไรมากมายคุณจะมองทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะว่าจะมีเหตุมีผลนะคะความรู้สึกก็เป็นความรู้สึกสมมุติว่าเศร้าก็เศร้าแบบมันมีเหตุผลที่จะเศร้าไม่ใช่อารมณ์แบบฟูมฟายนะคะถือว่า เอ่อน่าจะ น่าจะเวลาจะพูดจะคุยอะไรกันก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ สิบดาบ คืออาจจะมีเรื่องเอ่อที่ต้องทำให้เสียใจหรือเรื่องที่เหมือนกับว่าเอ่อบางคนอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งหรือบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเอ่อมันน่าจะคุยน่าจะเคลียร์กันให้จบนะปัญหาบางอย่างอะไรประมาณนี้เพื่อให้มันเกิดความมั่นคงหรือความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสีไม้เท้าจริงๆเป็นไพ่ของความสุขความรู้สึกที่มั่นคงมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ คืออาจจะคุณอาจจะพยายามจะคุยกันเพื่อให้เพื่อให้ได้จุดนี้มานะคะแล้วก็หกไม้เท้าจริงถือเป็นไพ่ที่โอเคนะคะถึงแม้ว่าบางทีคุณทั้งสองคนความกระตือรือร้นที่จะให้ความสัมพันธ์มันมันผลักดันไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงสังเกตดูหน้าไพ่นะคะมันเหมือนกับว่าเออก็ก็ก็อยากให้มันมั่นคงอยากให้มันโอเคอยู่หรอกแต่ว่าเออ สี่ไม้เท้ามันก็ยังนิ่งอยู่ดีนะคะหกไม้เท้าก็เหมือนกับว่าค่อยๆขยับไปทีละหน่อยอะค่ะโดยที่ความกระตือรือร้นของคุณสองคนอาจจะน้อย The Chariot มาขวางอยู่ด้วยเป็นใครบางคนอาจจะต้องเดินทางบ่อยๆในเรื่องงานเอ่อแล้วใครบางคนอาจจะคุยกับต่างชาติด้วยนะคะอันเนี้ย แล้วก็ ก็เหมือนกับไพ่เอ่อ ราชาเหรียญเมื่อกี้หรือราชินีไม้เท้าแล้วมีราชาถือไม้เท้ามาอีก คุณวุ่นกับงานทั้งสองคนเลยค่ะไม่ค่อยมีเวลาให้กันและมีคนใดคนหนึ่งต้องเดินทางอยู่บ่อยๆด้วยนี่มันยิ่งทำให้เวลาที่คุณจะมาพูดมาคุยกันหรืออารมณ์ความรู้สึกที่จะมามาพยายามพัฒนาให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าน่ะมันยิ่งยากไปใหญ่เลยนะคะแต่ทีเนี้ยไอ้สิบดาบที่ขึ้นมาเนี่ยมองว่าบางทีในความรู้สึกลึกๆของคุณน่ะมัน ใครบางคนนะคะอาจจะเป็นคุณหรือหรืออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเหมือนกับจะคิดอยู่เหมือนกันว่าเออ มันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ประมาณเนี้ย มันจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะสิบดาบ เนี่ยเป็นเรื่อง <laughs> ได้สองถ้วยขึ้นมาสิบดาบนะคะ อาจจะอาจจะนึกอยู่ในใจอยู่ว่า มันจะรอดไหมทำไมมันมันเหมือนกับว่าเป็นคู่รักที่แบบว่า จริงๆปัญหาก็ไม่ชัดเจนนะคะมันน่าจะเป็นปัญหาที่เหมือนกับว่าเอ่อเป็นเรื่องที่ที่ไม่ใช่ที่จะต้องออกมาพูดออกมาโวยวายทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่อาจจะต้องมาประเมินดูว่าว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ โอเค เดี๋ยว ดูสรุปหน่อยสักห้าใบนะคะ <laughs> เก้าถ้วย นะคะ ไพ่สังฆราชนะคะสรุป ราชาดาบค่ะ สองไม้เท้า สามถ้วย โอเค ไพ่สรุปได้เก้าถ้วยนะคะเออจริงๆเก้าถ้วยแล้วก็มีสังฆราชมีราชาดาบเนี่ย เออมองว่า เก้าถ้วยเหมือนความรู้สึกที่คือจริงๆบางคนมีความรู้สึกว่าคุณ คุณก็โอเคนะ กับความรู้สึกตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึงสิบถ้วยมันจะยังไม่เติมเต็มแบบความสุขทุกอย่าง แต่มองว่าเอ่อถ้าถามแล้วลึกๆในใจอ่ะคุณสองคนก็ยังรู้สึกโอเคนะคะยังรู้สึกโอเค เพียงแต่ว่าไพ่พระกับไพ่ราชาดาบที่ขึ้นมาเอ่อบอกว่าจริงๆอาจจะต้องมีการพูดคุยให้ชัดเจนนะคะไพ่พระขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่อยู่แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆเอ่อ ในเมื่อเป็นไพ่บทสรุปเนาะก็ต้องขอบอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละ เรื่อยๆเรื่อยๆเอื่อยๆแต่ถ้าถามว่ารักกันไหมก็โอเคแล้วก็ไพ่ใบนี้จริงๆมันบ่งบอกถึงว่าเอ่ออาจจะเป็นคุณหรือเขาหรือเป็นทั้งสองฝ่ายอ่ะ ก็เหมือนกับว่าก็คบกันไปอย่างนี้แหละแต่ก็ต่อไปก็เดี๋ยวก็คงจะมีการแต่งงแต่งงานกันไป แบบนี้นะคะเพราะว่าไพ่ไพ่สังฆราชนี่ถ้าจะแต่งก็ก็ก็แต่งเป็นจริงเป็นจังอะค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมราชาดาบขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าจริงๆคุณต้องต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะ สองไม้เท้าอาจจะถึงจุดที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยน มีการปรับเปลี่ยนมีการคุยกันว่าทำยังไงความสัมพันธ์มันถึงจะคืบคืบหน้าไปนะคะบางทีพอคบกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ต่างคนต่างทำงานเนี่ยต้องอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าไพ่สังฆราชจะหมายถึงการทำอะไรให้มันถูกต้องตามประเพณีนะคะแต่มันช้านะ ไพ่พระไม่ได้ว่าจะมาแต่งงานง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นควรจะคุยกันให้ชัดเจนแล้วก็มันมีแนวโน้มบางทีพอเป็นเป็นคบกันแบบ แบบมีความเป็นเพื่อนสูงอย่างเงี้ยมันไม่หวือหวามันไม่เอ็นนะเนี่ย มันไม่ <laughs> เขาเรียกอะไรนะไม่หวานชื่นนะคะ มันอาจจะเหมาะสำหรับบางคู่แต่สำหรับบางคู่มันก็ไม่เหมาะอันนี้ต้องพิจารณาดูนะคะเอ่อ ราชาดาบอะอยากจะบอกว่าน่าจะคุยกันให้ชัดเจนนะคะคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะสองไม้เท้าบางคนอาจจะอยู่ห่างกันอยู่แล้วก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ หรือบางคนอาจจะหมายถึง จุดที่จะต้องตัดสินใจอย่างว่าล่ะค่ะว่าจะไปซ้ายไปขวาจะไปข้างหน้าหรือจะอยู่กับที่ประมาณนี้คงจะต้องมาคุยกันแล้วก็ทำให้มันชัดเจนนะคะส่วนสามถ้วยมองว่าจะต้องมีการปฏิวัติบ้างแล้วล่ะ หาเวลามาทำกิจกรรมร่วมกันเพราะว่าสามถ้วยเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เออมันดีอยู่แต่มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันอาจจะมีความเป็นเพื่อนมากไปหน่อยเพราะฉะนั้นเอ่อน่าจะพยายามพัฒนาต่อไปได้นะคะสามถ้วยสามารถพัฒนาได้ไปจนถึงแต่งงานแต่งการนะคะมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างดีแล้วก็ต้องแสดงออกให้มากขึ้นแสดงออกถึงความรักเติมเต็มกันและกันให้มากขึ้นมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันที่มันเป็นแบบคู่รักอะค่ะที่ไม่ใช่เพื่อนนะคะอันนี้ต้องต้องต้องหาเวลานะคะหาเวลาเพราะว่ามันเป็น เป็นจุดที่คุณต้องคิดแล้วล่ะนะคะคุยกันให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุณก็ยังอยากจะคุยอยู่อยากจะคุยอยากจะเคลียร์นะคะสามเหรียญเนี่ยอยากจะคุยให้ให้ชัดเจนราชาดาบก็ทำให้ชัดเจนไปเลยนะคะคุยกันด้วยเหตุผลเพราะเป็นผู้ใหญ่กันแล้วล่ะนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าสำหรับคนที่คุยกับต่างชาติหรือไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ยบางทีก็จะลำบากหน่อยนะคะในการที่จะมาทำกิจกรรมอะไรร่วมกันที่มีความสุขแต่ว่ายังไงก็ต้องให้กำลังใจกันล่ะค่ะก็หาทางเนาะพยายามหาทางทำให้ได้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมีแนะนำให้ไหม Judgment The Devil Temperance นะคะโอเคแนะนำสามใบ ออกก่อนดีกว่า โอเคค่ะแนะนำสามใบนี้นะคะ Judgment คือต้องบอกว่าคุณใกล้จะได้คำตอบแล้ว ใกล้จะได้คำตอบแล้วว่าว่าจะเอายังไงดีนะคะเอ่อ ต้องมีการตัดสินใจนะคะ Judgment ต้องมีการตัดสินใจเร็วๆนี้แหละว่าจะเอายังไงต้องพูดต้องคุยกันนะคะแล้วก็มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ด้วยเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ก็คือจะเอายังไงก็ต้องมาปรับเปลี่ยนกันนะคะ Temperance นี่ก็อาจจะหมายถึงมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคนที่อยู่ไกลกันก็ เขาอาจจะต้องมาเดินทางมาหาคุณบ้างหรือคุณเดินทางไปหาเขาแต่ต้องพิจารณาตรงนี้นะคะคือต้องมีการ เดินทางหรือ มีการปรับหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้เกิดความสมดุลต้องบอกว่าณตอนนี้ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมามันบ่งบอกว่ามันยังไม่มีความสมดุลในความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกความ สถานะการเป็นอยู่หรือในเรื่องของความสัมพันธ์สถานที่อยู่อะไรต่างๆนานามันยังไม่สมดุลในความสัมพันธ์ของคุณต้องพยายามปรับนะคะ ทีนี้ The Devil เนี่ยเป็นไพ่ปีศาจที่ขึ้นมา มองว่าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนในลักษณะเหมือนกับว่าคือบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราต้องไม่ยึดติดนะคะคือบางไอความยึดติดเนี่ย มันมันมองได้หลายมุมหรืออาจจะมองถึงอย่างอย่างสมมติว่าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันมันเป็นความความโลภความอยากได้อยากมีหรือความที่ยึดติดเหมือนเหมือนกับว่าสมมุติว่าเรามองว่าเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะได้มาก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 ซึ่งอาจจะทำให้เราต้องทำงานมากขึ้นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันคือความอยากได้อยากมีหรืออาจจะยึดติดอยู่กับที่ใดที่หนึ่งมันเหมือนกับว่าอันนี้ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเพราะว่าความหมายไพ่มันเยอะมากยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณไม่ได้อยู่ใกล้กันแฟนคุณบอกว่าให้คุณ ย้ายไปอยู่ใกล้ๆเขาย้ายที่ทำงานไปทำใกล้ๆเขาเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณยังยึดติดอยู่กับสถานที่ทำงานเดิมยึดติดกับที่อยู่เดิมยึดติดกับสังคมเดิมๆโดยที่ไม่ได้มีไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้นะคะ คือมันยึดอยู่ยึดอยู่กับไอ้ไอ้แบบแบบเก่าๆสถานที่ความรู้สึกเก่าๆที่คุณอยู่ตลอดแล้วคุณจะรู้สึกปลอดภัยนะคะ รู้สึกไม่กล้าไม่กล้าที่จะจะย้ายอะไรอันนี้ยกตัวอย่างนะคะอืม ลักษณะนี้แหละมันเหมือนว่าการยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างหรือแม้กระทั่งสำหรับบางคนนะคะสำหรับบางคนมองว่า ปัญหาของหลายๆคนด้วยความที่มันมี ก่อนหน้านี้นะคะที่มันมีไพ่สิบดาบขึ้นมาอันนี้พูดถึงสำหรับบางคนที่ ด้วยความที่เป็นการเปิดไพ่โดยรวมเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาแต่ละคนเป็นยังไงนะคะบางคนถ้าปัญหาหนักมากอาจจะบอกว่าไม่เอาแล้วฉันจะเลิกแล้วก็จะเข้ากับเดวิลนี่คือ ตัดปัญหาตรงนั้นไปไม่ทนหรือไม่ไม่เอาตัวเองไปยึดติดกับบุคคลคนนั้นถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาแล้วมองว่ามันไปต่อไม่ได้ก็อาจจะตัดตัดออกไปแล้วก็มีการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อทำให้ชีวิตตัวเองสมดุลอันนี้ก็เป็นไปด้วยเหมือนกันสำหรับคนที่ปัญหาหนักนะคะ สำหรับปัญหาไม่หนักก็พิจารณาแบบนี้นะคะอืม มีการพิจารณาเพื่อที่จะหลุดออกจากปัญหานะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่มีการปรับปรุงให้ชีวิตสมดุลขึ้นให้ความสัมพันธ์สมดุลขึ้น อย่ายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องแม้กระทั่งยึดติดความรักของเรากับเขานะคะ โอเค ถือเป็นคำแนะนำเนาะ สำหรับ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคมกรอบเวลาคร่าวๆของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ต้องบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎทุกคนนะคะทั้งคนโสดคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยขอให้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ